หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมออนไลน์มากมาย เราขอแนะนำ OverTopup นะครับผมสำหรับสาวก FC 24 นะผมบอกได้เลยว่าเติมเกมกับที่นี่นั้นปลอดภัยรวดเร็วและแอดมินบริการดีนะครับนอกจากนี้นั้นเขายังมีทางด้านของแคมเปญพิเศษนะผมฟาดแข้งในทุกรูปแบบนะผมมีส่วนลดต่างๆ มากมายครับผม หากสนใจลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปเลยครับผม โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ G4U นะผมวันนี้เรามาอยู่กันกับทางด้านของเรนจังซีซั่นสุดท้าย part ที่ 6 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดมาวันนี้หน้าใสมาเลย ได้กลับมาใส่เสื้อที่ตัวเองชอบอีกแล้ว ไม่ต้องใส่เสื้อคอเต่าอีกแล้วบ้าบอ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับผม วันนี้ liverpool จะต้องเปิดศึกหนักครับผม เจอกับทางด้านของบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งวันนี้จะต้องออกไปยืนที่คัมป์นูด้วย แต่ว่าก่อนจะไปดูศึกนั้นนะครับผม ผมมาแจ้งอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจของ liverpool ในตอนนี้กันนิดหนึ่งนะครับผม เอาละครับหลังจากปิดตลาดซื้อขายนักเตะไปเนี่ยต้องบอกว่าทีมงานแมวมองของ liverpool เนี่ยผมถือว่าทำงานได้สอบตกมากๆนะครับเมื่อเราไม่รู้เลยว่าสโมสรมีปัญหาทางด้านการเงินอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราเป็นแค่นักเตะเนาะแต่ว่า liverpool เสียนักเตะตัวหลักไปถึง3คนนะครับผมคนแรกนั่นคือทางด้านของโคดี้กักโปนะฮะยูไม่แน่ใจด้วยว่าย้ายไปไหนนะครับผมคนที่2คือเควินดันโซนี่ก็ไม่รู้ว่าย้ายไปไหนเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้คือไม่อยู่กับทีมแล้วแล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมบอกเลยว่าคนนี้ขายไปได้ยังไงและขายไปอยู่กับทีมคู่แข่งด้วยนั่นก็คือทางด้านของ liverpool ปล่อยบรูโน่กิมาไรส์ครับผมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนะให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมและที่สำคัญคือแมนยูเป็นรองจ่าฝูงไงแล้วจะมาแข่งกับเราด้วยโอ้โหแล้วคือเสียตัวหลักไปหมดที่สำคัญคือเราไม่ได้ใครตัวใหม่มาแทนด้วยนะครับโอ้โหเจอกันคล็อปเนี่ยเพิ่งจะได้รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีไปนะแต่ว่านี่จะเป็น task ที่ยากที่สุดเลยอะในการจะยังพา liverpool ให้เป็นแชมป์ทุกแชมป์ก่อนที่เขาจะต้องทิ้งทีมไปนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ภาระอันหนักอึ้งแน่นอนครับผมมาตกที่เดอะแบกอย่างยูดิวะเรนอีกแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆที่เรนจังจะต้องมาแบกแล้วเนี่ยผมว่าควรจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือให้เขาได้ไปผ่อนคลายบ้างนะครับผมเครื่องบินเจ็ตก็ดูจะเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับเรนจังอยู่เหมือนกันนะผมเพราะตอนนี้เงินของเรนจังเนี่ยก็มีสะสมไว้เยอะถึง33ล้านยูโรแล้วนะครับผมเครื่องบินเจ็ตราคาเพียงแค่20ล้านเองเพราะฉะนั้นเรามาซื้อความสุขให้เรนจังดีกว่าครับผมจัดไปเลยเฮ้ยมาเครื่องบินเจ็ตไม่เคยมีใครซื้อมาก่อนในตระกูลเนี่ยกูซื้อคนแรกเลยจัดไปครับผมนี่ เฮ้ยแต่จะมีเครื่องบินเจ็ตไปทำไมนะในเมื่อจริงๆก็ใช้การวาร์ปหายตัวได้บ้าจริง เอาละครับจากการที่ซื้อเครื่องบินเจ็ตเนี่ยทำให้ผมได้ค่ามาริกเพิ่มมาอีก 800 แต่ก็ยังไม่พอนะฮะก็อันนี้ผมบอกคุณผู้ชมเลยละกันครับผมว่าไอ้ Max Tier Reach เนี่ยที่จะได้ icon playstyle เนี่ยยูคิดว่าในซีรีส์ของเรนจังน่าจะทำไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาเพิ่งมามีตอนหลังนะครับผมหลังจากที่ผมเล่นไปได้ประมาณสัก2ซีซั่นแล้วอะผมก็เลยทำให้มันเป็นมาวริกแบบ 65% ไม่ทันจริงๆนะครับผมถ้าจะทันนะคือผมต้องเล่นอีกสักประมาณซีซั่นหรือ2ซีซั่นอะซึ่งไม่ไหวแล้วครับผมนี่เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วใครที่เคยทำได้ไอ้ 65% เป็น playstyle สักอันหนึ่งอะแล้วเลือก icon playstyle เป็นยังไงมาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันนะผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะ เอาละครับมาอัปเดตทางด้านของ squad 11 ตัวจริงของเจอร์เก้นคล็อปในตอนนี้กันดีกว่าหลังจากที่ปิดตลาดซื้อขายนักเตะไปนะครับผมวันนี้จะเตะกันที่คัมนูนะครับผมผู้ตัดสินเป็นทอจูสโลเคนแล้วก็สภาพอากาศมี เมฆปกคลุมนิดนึงแต่ฝนยังไม่ตกนะฮะตอนนี้ผู้รักษาประตูนะครับผมยังคงเป็นอลิสันเบเกอร์นะเซนเตอร์แบ็กและเป็นกัปตันทีมคนใหม่เลยด้วยนะครับผมกูเริ่มงงกับกัปตันทีมมึงแล้วคล็อปนะเป็นอาโรโยนะฮะนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเด็กดาวรุ่งซื้อมาจากทีมไหนนะครับผมแต่เสื้อไม่ใช่เสื้อ liverpool นะจะยืนคู่กับเมดิน่านะครับผมแบ็กซ้ายเป็นมิรันดาเหมือนเดิมแบ็กขวาก็ยังคงเป็นมูเกียเล่นะฮะกลางรับตอนนี้เขากลับมาใช้เป็นมอร์ตันนะครับผมมีช่วงหนึ่งอะวาตารุเอนโดลงมาเล่นเป็นกลางรับด้วยนะแต่ว่าตอนนี้คู่กลางอะจะกลายเป็นเอนโดยืนคู่กับปาโบกาบี้นะภาระในการปั้นเกมตรงกลางเนี่ยตกกาบี้เต็มๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรนเนี่ยจะต้องมาเล่นคู่กับกาบี้เยอะมากส่วนปีกซ้ายที่เราเสียโคดี้กักโปไปอ่ะเราไปได้ฟิลิปคอสติชมาแทนโอ้โหกูละปวดหัวแม่งเอ้ยเสียคน overall ประมาณ80กว่าไปได้คน overall 78มาแทนกูปวดหัวจริงปะงานหนักของเรนจังกับคล็อปเริ่มต้นขึ้นแล้วครับผมแต่เราต้องทำให้ได้ครับผมและเชื่อมั่นว่าทำได้ใครยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมไปลุยเอาเลยครับผมมาดูกัน ที่บรรยากาศของสนามคัมนูนะฮะทางด้าน liverpool เนี่ยต้องบอกว่ากองกำลังอ่อนลงไปเยอะมากครับวันนี้มาเจอกับบาร์เซโลนาที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมาดูว่าจะเป็นยังไง ไม่มีดันโซไม่มีกักโปและไม่มีบรูโน่กิมาไรส์อีกแล้วครับผมโดยเฉพาะกิมาไรส์เนี่ยสำคัญกับเรามากเลยนะครับผมอย่าลืมว่าเขาเป็นแดนกลางที่แทบจะช่วยเราเล่นมากกว่าปาโบกาบี้ด้วยซ้ำอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับอุปสรรคมีไว้ให้โอ้โหเจ็บไอ้เหี้ยจะบอกว่าอุปสรรคมีไว้ให้เราฝ่าไปให้ได้ไปเรนจังฉันเชื่อว่าได้ทำได้มอร์ตันให้มาเรนจังคือตอนนี้กลายเป็นเหมือน liverpool เป็นทีมเน้นปั้นดาวรุ่งจาก academy ตัวเองไปแล้วอะฮะโอ้โหจังหวะนี้สวยครับดึงจังหวะหลอกเฮ้ยเบลเด้เหรอวะเรนจังยิงหูนี้ติดทางด้านของกิมิเนสฮะ เริ่มมาก็ได้บุกก่อนนะแต่ว่าเจาะยากอยู่ฮะแบบนี้ บุกโยซาก้า อีการกุนโดกันยกมาถึงเปดรีดูดิบาซ่ากลายเป็นทีมแม่งแข็งกว่าเราเฉยเลยอ่ะมึงมีปัญหาการเงินไม่ใช่เหรอวะบุกโยซาก้าลุดมาเจ๊งโอ้โห ต้องถามว่าบอร์ด liverpool เอาเงินไปใช้ทำอะไรครับได้เงินจากเรนจังตั้ง400กว่าล้าน เอาละเล่นสั้นนะครับผมบุกโยซาก้า ซาก้าให้มาคิมิเนสดึงอุ้ยเฮ้ยโขกออกไปก่อนสวยครับมิรันดายังไม่พ้นอันตรายฮะมาติเนลลี่โอ้โหมันเสริมนักเตะแม่งโหดจัดเลยอะบาซ่าเนี่ย ถ้าจะซื้อจากอาร์เซนอลทุกตัวอยู่แล้วเนี่ยเปดรีช้าโดนครับผมอาโรโยตัวแทนของดันโซนะ และฟิลิปคอสซิคืนกลับมาไปแล้วครับผมยูดิวะเรนเอาละทุกจังหวะตอนนี้มีค่าหมดครับต้องยิงให้เข้าและ1-0นะคือตอนนี้เราเป็น the แบกแบบ the แบกจริงๆแล้วนะครับผมปกติก็เป็นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ทุกโอกาสนะครับผมถ้าได้ต้องนี่ไง ความฝันของผมคือเป็นลูกรักของป๋าเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ว่าคล็อปจะต้องปล่อยใครออกไปนะผมแต่ตอนนี้เขาจะไม่ปล่อยเรนจังออกไปจากทีมอีกแล้วอะ สิ่งที่เรนจังต้องตอบแทนให้ก็คือทุกจังหวะเราต้องแบกทีมให้ได้ให้หมดนะฮะ เพราะตอนนี้เพื่อนเรามันเป็นแบบว่าเป็นรุ่นเพื่อนหมดแล้วอะครับผม <laughs> เรนจัง22อะในทีมแม่งอายุประมาณ23 25กันหมดแล้วบ้าจริง โอเค บาซ่าอ้าวสวยครับปาวกาบี้เนี่ยแหละชุกเวเซ่นี่อายุประมาณ27แล้วนะฮะก็เป็นพี่แล้วล่ะ <laughs> เล่นกันอยู่2คนนี่แหละเรนจังฝากฟิลิปคอสติชกลายเป็นคอสติชกลายเป็นปู่เฒ่าไปแล้วนะฮะ34
You.
ปีไปแล้ว
Encouraging move from Liverpool.
ขวาสุดนะผมมูเกียเล่ให้กลับมาเรนจังยิงไกลเลยละกันโอ้โหแต่เซเกนนะ ผม ยังยอดเยี่ยม
Great when you can rely on your keeper.
อยู่อะ ต้องมีโอกาสต้องลองสับบ้างแหละเข้าใจหลายๆคนที่พิมพ์อะพี่ครับเล่นหลายจังหวะหน่อยเฮ้ยจังหวะนี้กดดันได้ดีนะฮะเนี่ยเตะออกเลย
And Barca moving the ball with purpose.
ซาก้าให้มาแมนนิ่งให้ กลับมาบุกโยซาก้าไอตัวนี้ก็คล่องเหลือเกินซาก้าคืนกลับมาแมนนิงดึงจังหวะโอ้ให้มาได้ด้วยเปดรีคืนกลับแมนนิงโอ้โหล็อกสวยครับผมแมนนิงคืนกลับมาจิ้มจังหวะสุดท้ายเฮ้ยอาโรโยนี่สมแล้วที่ได้เป็นกัปตัน
Chance to play it in. Under pressure, that was a fine play.
ทีมคนใหม่ แต่อยากถามว่าแล้วมอร์ตันทำไมพี่ไม่ให้เขาเป็นกัปตันแล้วเหรอโอ้ทุ่มมาสวยครับอลิสันสับขาไปดีครับผมเรียบร้อยเนี่ยแหละดวลเดียวๆตัวเนี่ยยังไง
Well, the defenders know they need to get tighter.
เราหลุดอยู่แล้ว ยิงและ2-0ครับผมใช้โอกาสให้ไม่เปลืองนี่แหละคือการที่เกิดมาเป็นกองหน้าระดับ World Class ฮะ โอกาส2ทีเรนจังเปลี่ยนเป็นประตูได้2ทีเลยนะฮะโอ้โหสุดตีนนะ
Well, just look at this again.
สับขาหลอก ใส่
The speed of counter-attack is so impressive, and there's certainly no doubt about the finish.
โฮเซ่คิมิเนสหรือเปล่าผม ไม่แน่ใจ นะ คุณเด้ พยายามจะตามมาก็ไม่ทันแล้วครับผมโอ้โห
He really hits it with power and accuracy.
ความไวเป็นเรื่องของปีศาจเป็นไงท่าเลี้ยงใหม่คล่องหรือยังครับผม
Nothing the keeper can do about that.
ผมเพิ่งรู้ว่าแอนิเมชันการเลี้ยงแม่งมีผลขนาดนี้เหมือนกันนะนึกว่าแบบจะวิ่งท่าไหนก็ได้เลือกกันดีๆนะครับถ้าแบบนี้ บาซ่าอู้หลุดมาอีกแล้ว เริ่มจะไม่ไหวเริ่มมีช่องแล้ว liverpool โอ้โห
This could be trouble.
ยูซุฟามุกโกโก้ยิงติดเซฟอลิสันเบเกอร์ใครตอนนี้ไปจากทีมก็ได้อลิสันห้ามไปอะ <laughs> และผู้ตัดสินก็เป่าจบการ
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
แข่งขัน ในครึ่งเวลาแรกไปก่อนที่ คัมป์นูนะฮะ บาร์เซโล นาเจ้าบ้านตามหลัง liverpool อยู่
We're at the end of 45 minutes in this game.
2-0 นะฮะรูปเกมต้องบอกว่าจริงบาซ่าข่มเอาไว้ทั้งเกมนะแต่ liverpool สวนได้คมกว่านะฮะนำจากเรนจัง2ลูกเลยครับผม มีการลุ้นแฮตทริกนะครับผมสำหรับยูดิวาเรนโอ้ยฟาโชลี่โอ้โหอดีตกัปตันตอนเล่นอยู่กับจูเวนตุสก็ว่าแกหายไปไหนโอ้โหแม่งอัปเกรดทีมครับย้ายมาบาซ่าเฉยเลย ยกมาลูกนี้ดูความแข็งแกร่งนี่ไงฉันไม่ใช่เรนคนเดิมที่เปาะแปะแล้วเอ้ยอย่าบ้าครับเกมอ้าวให้โคตรสวยมาแบบนี้ก็ปั่นและเรียบร้อยครับผมแฮตทริกสำเร็จเลย นาที 49 ครับผมทีมเยือน liverpool ได้ประตูออกห่างเป็น3-0จากยูดิวะเรนนะ นี่ไง หลายหลายคนอาจจะบอกว่านี่มันแบบว่าลูกรักเจอร์เก้นคล็อปนี่หว่าอย่างนี้ใครจะไม่รักแหละครับโอ้โหกลายเป็นผู้นำของทีมไปแล้ว ถือว่าปลอกแขนกัปตันทีมจะไม่ได้ไปอยู่กับเราไม่เป็นไรฮะตอนนี้ชัดเจนแล้ว คือจริงๆถ้าเราได้เล่นต่อสัก 2-3 ซีซั่นอะยูเดาว่าสัก2เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหเกือบโดนนะสัก2ฤดูกาลน่ะเราน่าจะได้กลายเป็นกัปตันนะผมคิดว่านะเพราะว่าอายุมันน้อยด้วยมั้งหรือว่าอยู่กับทีมน้อยไปผมก็ไม่เคยเล่นแล้วเป็นกัปตันเหมือนกันมีการเปลี่ยนตัวนะเอนโดโดนเปลี่ยนออกโอ้โหมึงก็เวอร์ไปอุ้ยอันซูฟาติลงมาแล้วด้วยฮะ เจอร์เก้นคล็อปเหมือนให้โอกาสเด็กเยอะมากเลยเห็นเกมนำแต่ว่าไม่อยากบอกว่ามันไล่มาได้นะครับชุกเวเซ่ให้มาเรนจังอยู่ดีวะเรนสุดเส้นสองตัวซ้อนไปไม่ได้ฮะฟาโชลี่มาซ้อนให้มาปาโบกาบี้ยิงโอ้ยติดเซฟอังเดรแตสเตเกนอยู่ฮะเกือบกลับมายิงทีมเก่านะฮะสำหรับปาโบกาบี้เนี่ย จะว่าไปบาร์เซโลนาเองก็มีเรื่องราวกับเรนจังด้วยนะเพราะว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยเคยอยู่บาร์ซ่ามาก่อนนะฮะอ้าวหลุดมายิงลูกนี้ติดแตสเตเกนนะเพราะฉะนั้นนักเตะพวกนี้เนี่ยเคยเห็นเรนจังตอนตัวเล็กๆอยู่แล้วครับผมเวลายูซึมะพากลับไปเจอเพื่อนนะ วันนี้เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นผมจะกลับมายิงลุงเนี่ยแหละนะแต่สเตเกนบ้าจริง corner อีกทีชูเวเซ่โอ้โหหม่งไม่เข้ากรอบอะคล็อปอยากจะให้ฝังลูกที่4นะแต่ว่าพี่แกก็เล่น <laughs> มึงเปลี่ยนเอาเด็กลงมาซะเยอะเหลือเกินแต่ทีมก็ยังทรงไม่แย่นะฮะ corner อีกทีโอ้โหแม่งเปิดเลยโดนเคลียร์ทิ้งโดยอันซูฟาตินะฮะโอ้และเคลียร์เอาชิปเป่งแล้วบุกโยซาก้าไปแย่งมาได้ด้วยครับผมเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหมาเกเล่บ้าจริงเชียวบุกโยซาก้าหลุดมาเปิดได้คอกโอ้โหเฮ้ยยังไม่พ้นอันตรายครับ และลูกนี้คาบาโคเคลียร์ทิ้งไปก่อนยอดเยี่ยมมาก คือตอนนี้ต้องบอกว่า liverpool เริ่มตั้งเกมไม่อยู่นะบาซ่าโหมบุกหนักมากมาติเนลลี่ให้มาซาก้า มูโกโก้เอาดึงช้ายิงติดบล็อกนะเมดิน่าลื่นกล้วยและบุกโยซาก้ายิงไล่มาแล้วครับผมโอ้โห จังหวะมันก็ทุเรศเกินเมดิน่าอุตส่าห์บล็อกลูกยิงของยูซุฟามูโกโก้ได้แล้วนะฮะแต่ว่า เกมมันดันบอกว่าลื่นกล้วยเฉยเลยดูภาพช้าครับเนี่ยบล็อกโอ้โหมันไม่ได้ลื่นกล้วยแต่ว่าขามูโกโก้อะไปเอาทางด้านของเมดิน่าไปด้วยแล้วมันไม่ได้ฟาวล์ด้วยเหรอวะโอ้กลายเป็นว่าซาก้าเนี่ยได้ยิงแบบล่อเป้าแบบนี้ก็เกินไปสำหรับอลิสันเบเกอร์ที่เขาจะเซฟไว้ให้อะฮะ ไม่เป็นไรมาโอ้โหแต่ว่าชิปเป่งละ เกมลูกเกมตอนนี้คือกองหลัง
Barcelona showing good width here.
liverpool ไม่เอาแล้วครับผมมึงไม่เอาไม่ได้มึงมีสมาธิกันก่อนแมนนิ่งให้มาซาก้ายิงโอ้โหงานชุกแล้วฮะ
And space to cross it. Find the net.
สมาธิเริ่มหลุดแล้วว่ามันเป็น
My goodness, that save.
ทีมเด็กด้วยแหละตอนนี้
Fully stretched he was. One for his own highlights reel.
ต้องแก้เกมโอ้โห และครอปไม่แก้ด้วยครับเป็นเบลเด้โดนเปลี่ยนออกนะส่งบาตูริน่า
So deciding to make a personnel change at this juncture.
ลงมา เสริมเกมรุกเข้าไปอีกโอ้ตายแล้วครอปครับผม
Lines.
แมนนิ่งให้มายูซุฟามูโกโก้เอ้าโดนดีครับมิรันดาได้อยู่
It's a perfect challenge.
คือตอน นี้ต้องบอกแบ็กซ้ายเราอ่ะแม่งเน้นเกมรับมากๆเลยนะไอ้มิรันดาเนี่ยไม่ค่อยเน้นรุกไม่เป็นไรเน้นรุกกูคนเดียวก็พอโอ้โหดูแหวกมาเองเลยครับผมอยู่ดีวะเล่น
He continues his run.
ด้านในมึงเติมช้าต้อง
And
ยิง
through here.
ลูกนี้น่าจะชิปดีกว่าเอาแต่ยังได้อยู่เรียบร้อยกูก็ล้ำสิครับ
Still a chance. And the flag does go up offside.
<laughs> ปั๊มแบบนี้กูก็ล้ำสิครับผม มีการเปลี่ยนตัวนะฮะ
Substitution then.
เบอร์ 10 กาเบรียลมาตินเนล
Let's see how it affects the match.
ลี่โดนเปลี่ยนออกอ้าวตัวพลิกเกมของบาร์ซ่ามาแล้วครับผมเดอะหมุนแอนโทนีลงมาสู่เกมแล้ว แต่เซเกนเล่นสั้นเฮ้ยจับบอลยาวแล้วน่ะโดนจนได้ครับคาวาโยแย่งมาได้ให้มา
Pressure applied. Can they make something of it?
ทางด้านของเจ้าหนูเวลส์โอ้โห เนี่ยดาวรุ่งเต็มทีมเลยเห็นปะ <laughs> มีแต่ดาวรุ่งนะเจอคล็อป แต่ว่าเอาดิถ้าได้แชมป์ด้วยทีมชุด
And there's the delivery.
นี้แม่งโคตรน่าภูมิใจอ่ะเอาครับมาชุกเวเซ่
Could still be dangerous. Chukwueze.
ส่งไหมไม่ส่งไม่เป็นไรพี่ไปเองพี่ไปเองพี่ยิงเองสุดยอดครับผมโอ้โห ทางด้านของชุกเวเซ่นะฮะ นี่แหละตัวแท้ของโมเมดซาร่านะซาร่าไปทีมไหนผมไม่รู้ด้วยไม่รู้ว่าแขวนสตั๊ดด้วยหรือเปล่าไม่เจอนะฮะจะอยู่เรอัลมาดริดหรืออะไรผมไม่เจอด้วยแต่ตอนนี้ได้คนนี้มาแทนนะผมจากบียาร์เรอัลแล้วใช้ได้เลยฮะ โอ้โหดูฮะ จังหวะดึงของ
This is a very tidy finish, as you can see.
พี่แกนะฮะ
He's under so much pressure.
ปีกใน วัย 27 ปีนะ ครับผมซัด
His strength just allows him to hit through the
เต็มๆและผู้ตัดสินกระเป๋า
Well, now it is final.
จบแข่งขันในเลก
The referee has blown his whistle,
แรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายระหว่าง
and it's advantage Liverpool going into the second leg of the tie.
บาร์เซโลนาและ ก็ liverpool นะครับผม วันนี้ที่คัมป์นูเนี่ยบาร์ ซ่าแพ้
Well, this man has given us plenty of reasons to dwell on his performance, hasn't he, Stuart?
กับ liverpool ไปถึง 4-1 นะ เดี๋ยวมาเจอกัน เลก 2 ที่แอนฟิลด์แต่บอกเลยว่า liverpool กุม
Yeah, all smiles as he grabs the match ball.
ความได้เปรียบไว้แล้วครับ
He just had too much for the opposition.
อย่าเพิ่งเพลินไปกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมตอนนี้อยู่กันอีกหนึ่งนัดที่สำคัญมากๆของ liverpool แล้วก็เรนจังครับนั่นคือนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะครับผมถึงแม้จะเป็นถ้วยเล็กแต่ว่าถ้วยแชมป์ก็คือถ้วยแชมป์นี่คือคำพูดของโฮเซ่มูรินโญ่นะครับผมและในเมื่อจะเป็นการสั่งลาของเจอร์เก้นคล็อปแล้วเราจะเอาให้เขาให้ได้ทุกถ้วยเหมือนเดิมครับผมแต่วันนี้มันจะไม่ง่ายหน่อยฮะเพราะว่า liverpool ต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้ยแล้วดูเหมือนซิตี้จะเตรียมการในการหยุดทางด้านของเรนจังมาแล้วครับผมในเมื่อมันเร็วนักครับผมเป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็เลยไปจัดอัลฟองโซเดวิสมาจากทางด้านของไบเยอร์มิวนิกเอาไม่ใช่สิอันนี้ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดเลยนะครับโอ้โห กะเอามาจับตายเรนจังแน่เลยอะมาดูกันว่าไอ้เปรต สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ G4U ขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมนะผมมาอยู่กันในนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะครับผมหงแดง liverpool จะได้เจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะ ก็ต้องบอกว่าซิตี้นี่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับผมและเป็นการเจอกันอีกแล้วของตระกูลยูดิวะและเป๊ปกวาดิโอล่านะครับผม ในเมื่อเป๊ปนะครับผมปีที่แล้วกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยไม่ได้แชมป์ด้วยนะแต่ว่าแชมป์อื่นๆได้เกือบหมดเลยมั้งรู้สึก FA คัพแกก็ได้แชมเปี้ยนลีกแกก็ได้แต่ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยตกเป็นของแอสตันวิลล่านะฮะ มาปีนี้ตระกูลยูดิวะกลับมาอีกครั้งเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้เป๊ปได้สักถ้วยเลยครับ <laughs> หยอกหยอกเอาไป ยูดิวะเลยโอ้โหหลอกสวยลูกนี้ ยิงติดบล็อกครับผมเอาได้อยู่ซ้ำอีกที มากันไวเหลือเกินนะ นิดเดียวครับผมเรนจังเกือบยิงนำได้แล้ว คอร์เนอร์เปิดมาเปิดไม่แม่นเลยเอาแต่ว่ายังได้อยู่ฮะเบดีน่าให้กลับมายูดิวะเรนโอ้โห เป็นไงฮะใครอยากดูการยิงไกลผมว่าซีรีส์นี้คุณน่าจะได้สนุกแล้วนะเพราะว่าผมยิงไกลเยอะมากแล้วนะยิงไกลยิงปั่นยิงแบบไอ้โค้งย้อยๆที่เคยขอกันมาเนี่ยแม้เมื่อก่อนจะแบบว่าเน้น tap in หรือว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะฮะโอ้โหและต้องบอกว่านี่คือเด็กที่เก่งที่สุดในตระกูลในตอนนี้แล้วนะผมสำหรับยูดิวะเรนไม่ต้องถามกันแล้วครับผมพี่ครับตั้งแต่สร้างตัวมาใครเก่งสุดไอ้นี่เก่งสุดครับ <laughs> แม่งโคตรเก่งเลยฮะโอ้โหดูฮะ ยิงเข้าเต็มๆเป๊ปบอกยูดิวะ โอ้เดวิสไอตัวเนี้ยเขาซื้อมาเพื่อมาหยุดเรนจังเลยนะฮะต้องใช้ความไวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเปิดให้เขายิงโอ้โห เอาอีกแล้ว เนี่ยแหละนะกองหลังดาวรุ่ง คือไอ้เมดีน่ากับ เมดีน่าตัวเดียวมันเอาไม่อยู่ไงฮะเนี่ยดูอาริโยฮะกัปตันทีมคนใหม่ของเรา มันยังเด็กอยู่เลยอายุ23 ปีเองเอาไม่อยู่หรอกฮะ 1-1 แล้วนะครับผมซิตี้กลับคืนสู่เกมโคตรไวและโรดริโก้จะไปไหนครับผมนี่มิรันดากูถามจริงไปเล่นเซนเตอร์ได้ไหมโอ้เอนโดสู้ไม่ได้อีกฮะมุสเซียล่าคนยิงตีเสมอนะจามามุสเซียล่าให้มาฟีโฟเดนเปิดออกไปทางด้านซ้ายแมนซะด้วยฮะอาฟอนโซเดวี่ยิงอัดไข่ <laughs> อัดไข่มูกิเล่แล้วโอ้โหเซ็งฮะ เลนสั้นนะครับผมจะมามุสโอ้ยนี่มันก็เลี้ยงผ่านง่ายเกิน ไอหมอเนี่ยโคตรเก่งเอาช้าครับฮาแลนด์แหมยืนคงเคารพธงชาติขอเลยแล้วกันสับลูกนี้ไปแล้วโอ้โหเดวิสเอาไม่อยู่นะเฮ้ยและเดวี่ไม่ตามด้วยครับโอ้โห อุปเมคโนบอกชิปหายแล้วเรียบร้อยครับผม liverpool ได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากคนเดิมนั่นก็คืออ่ะเดี๋ยวก่อนนะถึงคอปเอาเนี่ยไม่ถึงว่าโอ้โหจะวิ่งไปกอดปากคอปซะหน่อยบ้าจริงเชียว นี่ฮะเรนจังบอกแล้วว่าเราจะมาแบกทีมขึ้นนำ 2-1 อีกครั้งนะฮะคือตอนนี้ต้องบอกว่าทีมอ่ะเวลาเราได้จังหวะบุกเนี่ยผมต้องทำให้ได้จริงๆนะเพราะว่าถ้าทำไม่ได้อ่ะเรามีโอกาสที่จะเสียประตูเยอะมาก <laughs> เยอะมากๆเลย เมดีน่าจริงๆอยากให้แกแม่งไม่เล่นแบ็กซ้ายแล้วไปเล่นเป็นเซนเตอร์มากเลยอ่ะแกเหนียวครับแกไม่ได้เด่นเรื่องบุกเลยอ่ะแต่แกเป็นแบ็กซ้ายไงบ้าจริง แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมนะครับผมรอบชิงคาราบาวครับนะครับผม liverpool นำซิตี้อยู่2-1นะเรนจังยิง2ลูกครับผมส่วนซิตี้ได้ประตูจากมุเซียล่า
Only 16 teams left, so that game will be fiercely contested.
มีการเปลี่ยนตัวแล้วนะครับผมมานี่แหละ
Really looking forward to it.
เยเรมีปิโน่ครับคนนี้ผมอยากเล่นด้วยมาตลอดเลยฮะลงแทนฟิลิปคอสติชที่เงียบมากเลยนะผมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะ เรนจังฝากบอลมาให้ที่อาโรโยอย่าขึ้นสูงครับพี่ <laughs> พี่อย่าขึ้นสูงมิรันดาคืนกลับมาอาโรโยกัปตันทีมให้มาถึงเรนจังโอ้โหพลิกสวยพลิกแบบนี้ก็ไปสิครับผมหลุดมาซัดเต็มข้อหายไปเลยครับผมนี่แหละแฮตทริกในนาทีที่53ครับผมขอเสียงหน่อย เสียงดังๆหน่อยอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยใครชอบซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์ด้วย เว้ย ซีซั่นสุดท้ายแล้ว <laughs> จะ
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
จบอยู่แล้ว โอ้โห
And from there, he never looked like missing.
บอกแล้วฮะ คำพูดของมูรินโญ่ เลยครับถ้วยก็คือถ้วยฮะจะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่มันเป็นแชมป์หมดต้องเอาให้ได้เว้ยซัดลูกนี้โอ้โหเต็มข้อเข้าไปเต็มๆนะฮะ
That's a lovely goal.
เอเดสันแล้วดูโอ้โหเจงเก้นครอปชกหมัดอย่างนี้มันหมัดอีกแล้วไปไหนละฮาแลนด์วันนี้อุ้ยอาโรโยมันเอาอยู่เฮ้ยเดี๋ยว โรดี้กลับมาฮาแลนด์โอ้โหให้มาสวยด้วยครับ ปัญหาคือแม่งมีโรดิโก้เนี่ยแหละไอ้เป๊ปอ่ะโหดชิบหายแมทธิวนูเยสคืนกลับมาอุปโอ้โหเฮ้ยขึ้นมาสูงนะอุปไมคาโน่อะมุเซละช้าครับเรียบร้อยสวยมากปาโบกาบี้และจะเป็นเกมสวนกลับโอ้ยโดนชนอย่าเพิ่งกูแข็งแกร่งแล้วเว้ยซูเล่ ตัวใหญ่แล้วไงอ่ะตัวใหญ่ก็ล้มดังโอ้โหหลอกมาหนึ่งสุดยอดฮะเลนจังหลอกสองมาแล้วหลุดเดียวยิงแม่งเลยวู้ฮู้ โคตรมัน โอ้ย รอวันพันปีจะสร้างตัวออกมาได้แบบนี้ไอ้เปรตเอ้ยโอ้ ใครบอกว่ามันไม่มีความท้าทายแล้วแต่เลยนะครับผม ถือว่าผมเล่นแม่งมันใช่ไหมอ่ะมันเป็นเอเลี่ยนแล้วอะฮะตอนนี้ คือใครอยากดูเมสซี่ก็ตัวอย่างเงี้ยแหละฮะ ด้วย skill มันอะตอนนี้คือแบบถ้าไม่ได้โดนแบบว่าดักเยอะๆจริงๆอะ ดวลตัวต่อตัวเนี่ยเลนจังหลุดได้เกือบหมดแล้วฮะตอนเนี้ย ฮาแลนด์ตอนนี้มาแล้วโอ้โอ้ให้มาจ่ามามุเซียล่ายิงมาโอ้โห ลูกนี้มันต้องเข้าอะครับถ้าอยากจะไล่ได้อยู่นะซิตี้เพราะตอนนี้มันไปถึง 4-1 แล้วฮะอลิสันก็ต้อง กระตุ้นน้องๆหน่อยนะฮะเพราะว่าโอ้โหช่องโล่งโล่งแบบโล่งเหี้ยๆเลยครับผมบ้าจริง corner kick โรดริโก้เปิดมาได้โคด้วยมิสเตอร์โอ้ยกาบี้เจ็บไหมนั่นอะซ้ำอีกทีโดยรูเบนดัสไม่ได้ครับเข้าซองอลิสันเบเกอร์ไปแล้วครับผม มาอีกแล้วซิตี้โอ้อาโรโย โอบังคาโนให้มาเออร์ลิงบราวน์เนี่ยฮาแลนด์แม่งช้าช้ามากครับผมมันเป็น bug ของกองหน้าหรือไงไม่รู้นะ ดูนี่กองหน้ามันต้องเล่นแบบนี้ฮาแลนด์ <laughs> มึงได้ไปได้ยังไงรางวัลบอลลงดอเนี่ยมันควรจะเป็นกู <laughs> มันควรจะเป็นกูไปซ้าย มองด้านในมีเปิดมาลูกโอ้ไม่ไหวว่ะปีโน่แม่งตัวมันเป็นปีกอะฮะตัวมันเล็ก <laughs> สู้ไม่ไหว ฟิลโฟเดนยกมาลูกนี้เอาดีติดเมดิน่าครับผม ชุกเวเซ่ให้มาถึงเรนจังโชว์ให้แม่งเห็นดิเอาสักลูกนึงมาเยเรมิปีโน่กลับหลังมาก่อนที่มอตัน มิรันดาโอ้จังหวะนี้ต้องได้แล้วว่าโอ้โห สุดยอดปาหลุดและยิงสุดยอดเลยโอ้โหเหมาคนเดียว5ลูกฮะ ยูดิวะเรนมึงจำชื่อกูไว้เลยนะเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป๊ปบอกกูจำพวกมึงมานานแล้ว <laughs> กูจำพวกมึงมานานแล้ว โอ้โห สุดตีนครับผมโอ้โหแล้วดูมันยิงโคตรคมอะบ้าจริง แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับขออนุญาตตัดภาพในการชูถ้วยเลยนะฮะกลัวเดี๋ยวโดนเคลมลิขสิทธิ์อีกฮะบ้าจริงเชียวนี่และแล้วพวกเราก็ทำได้สำเร็จครับโอ้โหอาโรโยนี่มันคือใครวะขึ้นมาจากชุดเยาวชนเอาปลอกแขนกันนาทีมาจากมอตันเฉยเลยครับผมว่าจริงๆตอนมอตันเป็นก็ดีอยู่แล้วนะแต่ไม่เป็นไรให้มึงชูไปอยากชูไปครับผมนี่คือแชมป์ความสำเร็จในเขาเรียกว่าถ้วยแรกในฤดูกาลสุดท้ายของเรานะครับผมนอกจากจะส่งท้ายเจอร์เก้นคล็อปแล้วจะต้องส่งท้ายเรนจังด้วยนะได้มาแล้วถ้วยแรกครับผม เอาละครับแล้วก็อย่าเพิ่งฉลองแชมป์คาราบาวคัพกันนานเกินไปครับนี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้วเรากลายเป็นผู้นำของทีมไปแล้วถึงแม้จะไม่มีปลอกแขนเอาวะเลกที่2กับบาซ่าสู้กันหน่อยทุกคนไป เล่นที่แอนฟิลด์ซะด้วยกุมความได้เปรียบไว้หมดแล้วนะผมเพราะว่านัดแรกเนี่ยชนะมาก่อนแล้วถึง 4-1 นะนัดนี้ขออย่างเดียวอย่าพลาดก็พอเรนจังค่อนข้าง คือเราเป็น CF อะครับผมเป็นหน้าต่ำนะต้องลงมาล้วงช่วยนิดนึงอะ ปล่อยให้ทุกคนในทีมเล่นกันเองเนี่ยผมว่าเราโอ้โหแม่งอย่างสวยฮะเรนจังนี่แหละ dominate ทุกอย่างชูเวเซ่นั่นแหละเห็นไหมสไตล์การเล่นของฉันคือแบบนี้ไงหลุดมาปั่นนี้เรียบร้อยครับผม นี่แหละหัวใจทุกๆอย่างนะฉายาลูกรักป๋าคล็อปกูไม่สนหรอกเพราะว่ากูก็รักคล็อปที่สุดจริงๆนี่ไงโอ้โห เป็นไงล่ะเด็กเส้นป๋าคล็อปลูกรักป๋าคล็อปแต่ถ้ามันเล่นได้แบบนี้แฟนๆ liverpool ก็รักทุกคนแหละครับโอ้โห นี่แหละคือเหตุผลนะฮะเราเล่นเป็น CF อะผมว่าเหมาะกับเรนจังที่สุดแล้วคือลงไปล้วงลงไปเขาเรียกว่าปั้นเกมขึ้นมานี่คือสไตล์การเล่นของยูนะยูเล่นแบบนี้ครับผมถ้าแบบว่าอยากดูเป็นแบบหน้าเป้าเล่นแบบว่ารอทำประตูอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่นะผมเนี่ยแหละคือสไตล์ผมเลย คุณการให้มาบุกโยซาก้าช้าครับเฮ้ยอาโรโยจริงๆ คือผมมาคิดถึงดันโซครับเพราะว่าดันโซแม่งคือตัวโอ้แต่ว่าจังหวะนี้ไปแล้วคุณเด้โดนพลิกแบบนี้ก็ยิงเป็น2-0ครับผมโอ้โหโอกาสเข้ารอบสูงลิ่วแล้วฮะสำหรับทางด้านของ liverpool ตอนแรกมีข่าวว่า พวกเขามีสิทธิ์จะตกรอบเลยนะครับผมเพราะว่าโพลหลายๆโพลบอกว่าการที่เสียนักเตะหลักถึง3คนออกไปจากทีมเนี่ยทีมอ่อนลงมาเยอะมากแต่จริงๆเขาบอกไม่เป็นไรฉันยังมีลูกรักของฉันอยู่คนเดียวก็พอแล้วนี่อาจจะเป็นจริงก็ได้ครับโอ้โหสุดจัดนะ คิดถึงดันโซจังเลยแต่ไม่เป็นไรฮะอาโรโยมันได้อยู่เหมือนกันเฮ้ยแต่ไอ้บ้าเนี่ยแม่งไวไงอเลฮันโดเบลเด้เนี่ยหักกลับมามูโกโก้ยิงอุ้ย ตราบใดที่ยังมีเบเกอร์อยู่เราก็ยังไว้ใจประตูได้อยู่ corner เปิดโดยกุนโดกันโอ้ยโขกออกไปได้เฮ้ยคลาร์กใครวะคลาร์กเคนอย่างนั้นเหรอเห็นป่ะบอกแล้วมันมีเด็กดาวรุ่งเต็มเลยครับที่เจนคล็อปแกใช้ตอนเนี้ย ทำไมวะคืออยู่ๆบอร์ดมันมามึงอยากจะสร้าง นี่ไงลามาซวยอย่างนั้นเหรอ เรนจังฝากมาที่เฮ้ยมานี่มานี่ซูเปอร์แมน สวยครับผมไปแล้วครับผมเรนจังโอ้โหหลุดมาลูกนี้เอาละเนื้อชิปแล้วก็เรียบร้อยไปอีกครับผมนาที21นะฮะโอ้โหยูดิวะเรนทำแฮตทริกได้อีกแล้วครับผมโอ้โห แล้วลูกสุดท้ายนี่ยังสวยฮะชิปหนีทางด้านของอามาร์คอังเดรแตสเตเกนไปเลยนะฮะ จริงๆพูดถึงแตสเตเกนเนี่ยผมถือว่าเขาเป็นคนที่ดวงคุดมากๆนะถ้าไม่ได้อยู่ทีมชาติเยอรมนียังไงแกก็ได้เป็นมือหนึ่งอะดันไปเจอมานูเอลนอยเยอร์เข้าไปชิบหายโอ้โหชิปอย่างสวยครับผม ข้ามหัวเข้าไป 3-0 นะเจอคล็อปมั่นใจในตัวลูกทีมแล้วก็แบบนี้ ไม่น่าจะตกรอบแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้สกอร์ไปไกลถึง 7-1 แล้วนะ2นัดรวมกันน่ะ บาซ่าแม่งต้องยิง6ลูกอะเพื่อเสมอก่อนนะแล้วยิงโอ้โห ฟาเจลลี่นะฮะอดีตกัปตันของเรนจังที่จูเวนตุส เฮ้ยได้โคกอุ้ยแมนนิ่ง เกือบไปครับผมแม่งขึ้นมาโขกเกือบเข้าไอ้บ้าเอ้ย ดูภาพช้าเลยนะครับผมอลิสันเบเกอร์เซฟไว้ได้สวยมากนะ อู้แต่ว่าจริงๆก็มีคนเฝ้าเสาอยู่2-1 คนด้วยนะเนี่ย แมนนิ่ง ให้มากุนโดกันเปตรียูซุฟามูโกโก้ ให้มาโอ้โหหลุดมามาติเนลลี่ยิงติดเซฟอลิสันเบเกอร์แต่ว่าฟาเจ้าลี่ซ้ำเข้าไปเอาแล้วครับผมไล่มาแล้วฮะทางด้านของบาร์เซโลนานะ เก็บ clean sheet ยากจริงๆเว้ย <laughs> คือตอนมีดันโซแม่งก็ว่ายากแล้วตอนนี้ไม่มีดันโซแม่งยิ่งยากกว่าเดิมก็ไปอีกอะ แต่ว่าลูกนี้ ต้องบอกบาซ่าเขาบุกมาสวยจริงอะ เสียดายลูกนี้จริงๆอลิซาเบเกอร์ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าเขายิงมุมนั้นนะ มูเกียเล่อาโรโยยกมาให้ที่เรนจังครับผม ฝากก่อน คือจะให้เรนจังเร่งเกมตลอดเวลามันก็ไม่ได้ครับแม่งอ๋อแต่ว่าจังหวะนี้ได้มาแล้วด้านในคลาร์กเคนมึงมองหน่อยซุปเปอร์แมนโอ้ยช้าเหลือเกิน <laughs> ทำไมมึงไม่ยิงจังหวะแรกไปเลยวะ โอเคแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกที่แอนฟิลด์ไปก่อนนะครับผมครึ่งแรกสุดมานะ liverpool นำอยู่ 3-1 จากแฮตทริกของเรนจังนะแต่ว่านิโคลฟาโจลี่มายิงตีไข่แตกให้กับทางด้านของบาซ่าครับไปดูกันต่อในครึ่งหลังอะ บาซ่าต้องการ 5 ลูกเพื่อเสมอก่อนนะผมเร่งเกมบุก เปิดมาลูกนี้ไม่ได้โขกออกโดยเมดิน่ายอดเยี่ยมอะ กาบี้อุ้ยฟาโจลี่ โอ้ยเฮียมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเล่นคนอย่าเล่นคนขอร้องอ้อยโดนชนไปแล้วบ้าจริง บาซ่านะฮะ โหมบุกหนักมากครับยูซุฟะโอ้โหความไวเป็นเรื่องของปีศาจหมูโกโก้ยิงยังติดเมดิน่าซ้ำอีกทีไม่ได้โอเคโคไปก่อน ยังโคกลับมาได้โดยฟาเชลลี่และซาก้ายิงติดบล็อกเอาละสวยครับผม มาตัวด้วยเอนโด คลาร์กเคนมึงให้กูมาก่อน จริงๆไม่รู้แม่งชื่อคลาร์กอะไรนะจอแดนคลาร์กแล้วไม่รู้ฝากอันนี้เป็นเด็กดาวรุ่งนะฮะ คลาร์กเฮ้ยคลาร์กโอ้ยไม่ได้ก็มาก่อนดิเพื่อนโอเคไอ้ ส่งเกือบเสียแม่งเอ้ยกู เฮ้ย โอเคชิปหายแล้วครับ มาติเนลลี่ โอ้ยแข็งแกร่งกุนโดกันโอเค ไล่มาอีกแล้ว ผมว่าตอนนี้บาซ่าบอกว่าตกรอบก็ได้เว้ยแต่ว่ากูขอไม่แพ้มึงในบ้านของมึงนี่แหละไม่ได้นะแอนฟิลด์จะต้องเป็นถิ่นที่ต้องทำให้คู่แข่งกลัวสิไม่ใช่
Well, as you can see, he hits this with so much power, but just look at the follow-through.
คู่แข่งมายิงได้ แบบนี้ โอ้โหแม่ ง ฝ่ามาแล้ว
So athletic.
กุนโดกันมันยิงดีเกินนะ
That's a dynamic strike.
จังหวะนี้ไม่ได้ยิงง่ายเลยนะ มีการเปลี่ยนตัวเนี่ยคลาร์กต้องเอาออกแล้วครับเนี่ยแล้วส่งเยริมปีโน่ลงมาส่วนบาซ่าส่งแอนโทนีลงมาแก้เกมละ มันมีตัวความหวังลงมาแล้วนะฮะนั่นคือทางด้านของเดอะมูนนะชูเวเซ่เอาละให้มาเรนจัง เลือกสุดท้ายหน่อยเว้ยไปเลือกสุดท้ายหลุดมาเสาแรกโอ้โหแม่งรู้ทันว่ะผมกะยิงเอาแรงไว้ก่อนเลยลูกเมื่อกี้
Save there.
ในการเปลี่ยนตัวอีกรอบนึงครับผมปาโบโอ้โหมึงเปลี่ยนปากาบี้ออกด้วยเหรอ ฟาบิโอคาวาโยอ่ะเก่งแหละเข้าใจแต่แบบเชี่ยกูต้องการกาบี้ก่อนไหมอะเกมแบบเนี้ย มาแล้วครับแมนนิ่งอีกแล้วนะฮะให้กลับมาซาก้าให้มาแอนโทนียังไงเพื่อซีซ่า ขอบใจมากเลยแอนโทนี <laughs> มึงนี่คือตัวมีเหมือนเดิมจริงๆครับผมและ liverpool ก็สามารถที่จะเปิดบ้านนะครับผมเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้แบบหวุดหวิดครับ3-2แต่ว่าสกอร์2นัดเนี่ยเราถล่มพวกเขาไปได้ถึง7-2เลยนะฮะโอ้โหไอ้7-3สุดมันนะเขารอบต่อไปเว้ย อุ้ยถึงแม้ว่าจะเสียผู้เล่นสำคัญไปถึง3คนนะฮะและไม่ได้ใครเข้ามาใหม่ด้วยนะแต่ว่าแค่นี้ก็ดีพอแล้วครับผมเน่เห็นไหมมีแค่นายกับฉันก็พอแล้วแต่ว่าแมตช์ที่แล้วนายก็หายเหมือนกันนะกาบี้ไม่เป็นไรครับเราจะเป็นเดอะแบกของทีมเป้าหมายสูงสุดคือตอนนี้แชมป์พรีเมียร์อังกฤษผมว่าไม่ยากเกินไปแล้วเพราะว่าเรานำเดี่ยวมากๆเลยเหลืออีก2ถ้วยครับผมคือถ้วยนี้ฮะแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ FA คัพนะที่ต้องเอามาให้เจนคล็อปให้ได้นะครับผมมาร่วมลุ้นกันไปต่อนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรนจังด้วยนะขออนุญาตไปก่อนแล้วจ้า